สวัสดีครับ วันนี้เรานักล่าเสาร์อาทิตย์ Weekend Hunter นะครับ วันนี้เราก็จะมาตรวจหาวัตถุนะครับ ที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์นะครับแถววัดถ้ำสุวรรณคูหาวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอโรงเรียนด้วยนะครับ ที่อนุเคราะห์นะครับ ให้เรามาถ่ายทำนะครับ มาถ่ายทำแล้วก็มาตรวจหาวัตถุนะครับโดยทีมงานน้องเอื้อครับ วันนี้กับน้องอินครับ กับพ่อโยครับ กับครูนนท์พาเพลินครับ
เจอแล้วนะคะ เราไปดูกันว่าจะมีอะไร
เจอแล้วครับเอ็มร้อยห้า
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอาเอาละเก็บลูกเจอแล้วครับ เจอแล้วอีกอันหนึ่งครับเอ็มร้อยห้าสิบสิบโล
โอเค ติดตามกันต่อไปครับว่า ติดตามต่อไปครับว่า เราจะเจออะไรบ้างวันนี้นะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เหรียญห้าครับ เหรียญห้า
อ่าครับมาแล้วครับ จะมาตั้งนานแล้ว
ถ้าตั้งมาตั้งแต่โดนโดน
ถ้ามาตั้งนานก็ได้ตั้งนานแล้วร้อยบาท
สิบบาทเนาะไปหาเจอคุณ
นั่น
เราคือ City Hunter นะคะ โอ้ย ไม่ใช่ Weekend Hunter
เห็นแจ่มขนาดนี้สงสัย
สิบบาท เก้าบาทใหม่ๆเลย
เก้าบาทใหม่ๆครับ
เฮียกล่องกันเลยบ่
กองกันเลยครับ เอาไอ้เลย คนขันบ่มีคนมาแข่งมันบ่ค่อยนั่นเออเออเอื้อเอื้อมันบ่แข่งกันไงถ้ามันแชมป์มากสิเออมันนั่นอยู่มันส่งกระตือรือร้นอยู่แชมป์มากกับเอื้อมันแบบว่า คนบ่แข่งกันไงเอ้ยดีแหละจืดเข้าไปเจอแล้วห้าล้าน
เย่ เจอแล้ว มาอีกแล้วครับ เสียงแจ่มดีมากยี่สายได้แล้วครับ
ห้าล้านอีกครับ
วินทำไร ทำไรลูก ขุดหาสมบัติเลยลูก ระหว่างที่พ่อกับน้ามาหาสมบัตินะคะ อินก็มาเล่นทรายค่ะ อ่าวันนี้
ว่าไปดิว
วันนี้แอดมินเรามาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมแล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ วิธีการใช้เครื่องมือนะคะ วันนี้มาดูผลงาน
ผลงานครับผลงานโอ้โห
วันนี้นะคะวันนี้
เป็นนี่เป็นกรรมครับ นี่หนึ่งชั่วโมงนะครับผลงานหนึ่งชั่วโมง
ครับหนึ่งชั่วโมงครับ
ไม่พอค่ากาแฟนะครับ กาแฟเที่ยวละสองร้อย
เดี๋ยวเรามีเป้าหมายใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับว่าจะถ่ายคลิปประมาณนี้นะครับ เราจะลงคลิปยูทูบกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน แตงโม
เป็นฝา อ๋อ เหรียญสิบนะอ่าเจอแล้วนะคะ
ตามโผคอรมอ แก้ว
แก้ว
คอคอขวดแล้วก็หูกระป๋องมีค่าจะเข้ายังสิบเลย
อ๋อ
ค่าเท่ากันกับเหรียญสิบ
ลวดเหรอ
คอคอขวดแล้วก็หูกระป๋องมีค่าจะเข้าเหรียญสิบเลย
อ๋อ
จะตัดขยะให้ ถอยไปกันถอยกันไปมันดูกันมันดูกัน
สายหรือเปล่า
หลวงปู่ลีหลวงปู่ลี
โอ้บุรีอีกแล้ว
แล้วแต่มันอยู่ในโหมด standby แค่เจ้าเอาขึ้นมาปุ๊บสะบัดสองสามครั้ง นี่นี่พร้อมใช้งานเออ นี่พร้อมใช้งานแต่ว่าถ้าจะถ้าจะติดมันทำไงแป๊บนึง ติดละใช้งาน
แกว่งสองสามครั้ง
เออเออ เก็บอย่างเงี้ย เพราะปุ่มมันแข็งมันดำน้ำได้หกสิบเมตรไงปุ่มเลยแข็ง ใส่กระเป๋าไว้
อ๋อ
พรรคพวกในวงการเมื่อเดือนที่แล้ว ได้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมาขามเท่า เซียนพระมาซื้อเอาเลยล้านกว่าบาท
โอ้รวยเลย
อะไรครับ ตอนนี้
มาซื้อยัง
มาแล้วครับมาแล้วแต่ไม่ใช่ผมคนอื่น
อ๋อ
คือถ้าขุดสนามบอลห้ามขุดหลุมใหญ่ ขุดเล็กๆ
อ่าเจอนะ
แต่ปกติ จริงๆปกติผมผมไม่ค่อยขุดนะเหรียญบาท เพราะว่าแต่ไม่ จะขึ้นเป็นตัวเลข ใช่ไหม ช่องไหนช่องไหน นี่ไง
เหรียญนะ
พระเครื่อง
อ้ายพระจริงๆด้วยรุ่นอะไร อืม
หลวงปู่ฤาษี วัดอะไรเนี่ย
เอานิมนต์
ขุดไม่โดนเลย ผมอยู่
อ๋อยืนเลิกแค่
จะป่าวว่านอกตึงเนี่ย